สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแก้มือกับมาคอสที่แพ้ไปคราวที่แล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไหนไหนไหนมาคอสอยู่ไหน เจอแล้วเปิดมันขึ้นมา คราวนี้บอกก่อนไว้เลยนะครับ จับตาดูดีๆ คราวนี้ไม่แพ้แน่ ส่งแม่ทัพออกไปก่อน แม่ทัพตายก่อน ทหารจะได้หนีกลับบ้าน เดินต่อกันขึ้นมา ยึดแนวหน้า เดินแบบนี้แพ้ไม่เป็นละ เหรอ มีคิดหนัก มีคิดหนัก จะกินสองเหรอ กินสิ กินสิ ไม่กินกินนะ ไปเข้าฮอตละ อ้าว โดนสองซะละ ไม่สนใจ ไปเข้าฮอตต่อ ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอตไม่สน ไป นี่กินสองคืน แลม ไปเข้าฮอตแล้วครับ เข้าฮอต เข้าฮอตแล้วแพ้ไม่เป็นละ ไล่กิน ชึบ ไปเข้าฮอตอีก ชั่วโมงนี้เราจะเล่นฮอตกันนะครับ เล่นสักฮอต3ตัวไปเลย ดีไหม เข้าฮอต เข้าฮอต เอาเชือดฮอตแม่งทิ้งเลย ไล่กิน อ้าว โหยอะไรอ่ะ ชนะซะแล้ว พอละ จบ